นี่คือผีงู ไม่ใช่พญานาคยืนยัน ฟันธง เกิดจากความโลภความโกรธความหลงครับ ไม่ต้องมาโชว์หรอกใครเอาเงินมาให้ ไม่อิจฉาค่ะไม่มีใครอิจฉามีแต่คนสมน้ำหน้าสวัสดีพี่จอนนี่ฝากช่องพี่จอนนี่ด้วยนะครับ มีแต่คนดูถูกผีงูครับถูกครับผมเรียกผีงูไม่ต้องเรียกพญางู โฆษณาชวนเชื่อทำให้ FC เห็นว่าคนนั้นก็เอามาให้คนนี้ก็เอามาให้จะได้มีคนเอามาให้อีก กรรม เป็นเผ่าพันธุ์นะไม่อยากพูดเยอะ กรรมมันเป็นเผ่าพันธุ์ เดี๋ยวคำว่าขอทานออนไลน์มันจะหายไปมันจะเหลือแต่ขอทาน กรรมเป็นเผ่าพันธุ์นะพูดแค่นี้ หยุดได้แล้ว งูคนป่วยไปช่วยเหลือคนพิการไปสร้างวัดไปสร้างโรงพยาบาลดีกว่า นะครับ ถูกไหมครับ ของผมตอนเนี้ย คือตอนเนี้ยปู่ปาริจิตเนี่ยมันจบไปแล้วองค์ใหม่นี่คืองู ผีงู และกำลังนำพาสร้างโดยจำเลยที่หนึ่งจำเลยที่สองนี่คือความจริงคุณอย่าหลงความจริงข้อนี้ครับ คือจำเลยที่หนึ่งจำเลยที่สองเป็นคดี288 289เป็นคดีของการเสียชีวิตของเด็กคนหนึ่งเขาจะทำหรือไม่ทำเนี่ยผมไม่ใช่เป็นคนตัดสิน อยู่ที่ศาลแล้ว แต่เขาต้องพิสูจน์ความบริสุทธิ์ก่อนไหมพี่ต้น ทุกท่านใครเห็นว่าเขาควรพิสูจน์ก่อน นะฮะ กดหัวใจ3ดวง นะครับ ถึงจะนำพาสร้างได้ นะครับและคุณเห็นบรรยากาศของการขอของความโลภไหมครับมีการมุดแชทไปขอผู้ใหญ่ใจดีแล้วผู้ใหญ่ใจดีมาฟังผมนะครับแต่เขาไม่ได้คอมเมนต์นะครับ เขาก็หยุดโอนกันเยอะแล้วนะครับ พวกคุณก็ได้บุญด้วยนะเนี่ยผมคือต้นกำเนิดบุญคุณก็ด้วยได้ด้วยคุณมาคอมเมนต์คุณมาพูดอ่ะเปิดปัญญาให้คนหนึ่งคนโอนหมื่นโอนแสนเนี่ยคุณคิดดูกว่าเขาจะหาเงินมาได้ ลูกเขาล่ะแล้วเศรษฐกิจอย่างนี้ไหนจะโควิดไหนจะทองจะขึ้นไหนจะสงคราม นะครับ แล้วโอนเนี่ยคือขโมยกันมาโอนก็มีนะขโมยเงินผัวมาโอนก็มีแอบโอนก็มีไปแอบอยู่ในห้องน้ำก็มีคุณต้องจินตนาการแล้วนึกภาพให้ออกครับ ใครเห็นด้วยครับ มันไม่ใช่ว่ายินยอมพร้อมกันทั้งผัวทั้งเมียนะครับ อันนี้ความจริงมาพูดถูกไหมพี่ต้น มันไม่ได้มากันทั้งผัวทั้งเมียนะครับถูกผู้สร้างมันไม่ชอบธรรมผู้สร้างมันไม่บริสุทธิ์ใช่ปลายปีก็จะน้ำท่วมอีก <laughs> ลูกศิษย์ฉันอันนี้จริงผมเสียวแล้วเนี่ยผมต้องเอารถหนีแล้วเนี่ยเห็นด้วยค่ะถูกไหมครับ ถูกไหมล่ะคุณไปเช็คกันดูล่ะเอาหลักฐานมาดูสิไม่มีละ แต่รู้แต่ไม่มี เช็คมันดูไม่รู้ไม่ใช่หน้าที่ แต่พูดเฉยๆอย่างนี้แหละ พูดให้คนคิดเพราะไอ้คนที่มันโอนมันจะเชื่อเองอะ เนี่ยมาดูอยู่900ก็มีคนโอนเนี่ยทำไมกูต้องโชว์มึงทำไมมึงเป็นใคร เอาหลักฐานมายืนยันเลยไม่ยืนยันนะครับ พูดให้คนที่ใครโอนก็รู้เอง มึงไม่โอนมันก็ไม่ใช่มั้งแต่เพื่อนโอนเพื่อนมันบอกอย่างเงี้ยก็รู้กันก็กูคุยกับ FC กูไม่ต้องโชว์หลักฐานแล้วกูไม่ได้เอ่ยชื่อใคร ถูกไหมฮะ ถูกไหมพี่ มันบาปไปทำที่อื่นนะเขาสร้างกันเยอะแยะพญานาคที่นี่คือผีงูตาสว่างกันเถอะโยมถูกไหมพี่ คุณเห็นความโลภไหมคือมันมองง่ายความโลภความโลภ งงอยู่เงินเก่าเหลือรับบริจาคอีกใช่แล้วเงินเก่าไปไหนเนี่ย ต้องเยอะก็ไม่ชี้แจงคือคนที่จะเป็นสะพานบุญเนี่ยนะฮะคนที่จะตัวเราเองต้องบริสุทธิ์ต้องถือศีลต้องสวดมนต์ นะฮะ ถูกไหมครับ และต้องมีจิตใจบริสุทธิ์ในการสร้างและต้องมีเงินอยู่แล้ว ไม่ใช่ว่ามาอะไรจะสร้างไอ้นั่นก็ขอจะสร้างไอ้นี่ก็ขอมันไม่ใช่ มันต้องมีอยู่ก้อนหนึ่งแล้วเหมือนปู่ปาริจิตตอนแรกเอามีอยู่แล้ว1.3 ล้านใช่ไหม อันนั้นก็ทำไป ไม่ใช่ว่า เดี๋ยวอันนี้ห้องน้ำเดี๋ยวถนนเดี๋ยวเทมันไม่ใช่อย่างเงี้ย ถูกไหมพี่ขอล่ำขออะไรคนเขาก็รำคาญนะ คุณเชื่อว่าผมหายไปครึ่งนึงแล้ว หายไปครึ่งนึงแล้ว FC ผู้ใหญ่ใจดีฮะ บางคนก็หน้าม้านะครับใครเห็นด้วยกดตองเก้า บางคนก็หน้าม้านะครับ ขอจนเคยตัวถูกมันติดที่มันง่ายไง น่าจะเป็นประมาณนั้นพี่เพนนะครับ ใครเห็นด้วยกดตองเก้าคือมันไม่ใช่พร้อมก่อนถึงทำไม่ได้มาขอคนเป็นรำคาญนะ เอาจริงๆแล้วนี่ที่ออกมาพูดเองมาขอเองเพราะว่ารอบกายขอไม่ได้ ต้องให้หัวหน้าเผ่ามาพูดเองแล้ว
ตอนนี้ห้องน้ำก็ยังไม่ค่อยเสร็จ นะครับผมก็เชื่อว่า เรา ทำความดี เราต้องได้ดี
ทำความดีอะไรอ่ะ ทำความดีอะไร ทำประโยชน์อะไร ให้เขาถ่ายเข้าตังใครตังมัน YouTube อะ ทำประโยชน์อะไรทำความดีอะไร ไปทำบุญที่วัดเนี่ยนะเขาก็ทำกันทั้งประเทศทำบุญที่วัดอะ บอกมาที่ทำความดีอะไรพี่บดคันไพ
ผมก็เชื่อมั่นการ ทำความดี ถ้าเราทำความดีเราต้องได้ดี
ทำความดีแล้วไปแซะคนนั้นคนนี้ ทำความดีแล้วก็มีแต่ศัตรูมีแต่คนถีตีตัวออกห่าง
ทำความดีผมทำความดีผมไปแจ้งปิดช่องคนที่ดูดคลิปผมไป เดี๋ยวถ้าใครดูดอีกผมก็จะไปแจ้งปิดช่องอีกครับ มันเป็นการทำความดีผมเชื่อว่าการทำความดีมันจะ ได้ส่งผลให้เราได้รับสิ่งดีๆเดี๋ยวผมก็จะขึ้น9วันขึ้นศาลวันที่9สืบพยานนัดที่2เป็นการทำความดี ก็ไปทำความดีที่ศาลไปขึ้นศาลให้เขาสอบนะครับมันเป็นการทำความดีนะครับตอนนี้ผมก็ไม่อยากให้ใครเรียกชื่อจริงของผมหรอกนะใครรักผมก็เรียกผมชื่อจริงได้ใครไม่รักก็เรียกจำเลยที่1จำเลยที่2ทำความดีได้
ดีอะไรอ่ะไปสร้างอะไรอ่ะ สร้างอะไรเป็นประโยชน์สร้างโรงพยาบาลเหรอ สร้างโรงเรียนเหรอของที่เอามาก็ของเขาทั้งนั้น ทำความดีไม่ต้องบริจาคเงินตัวเอง เงินมาจากเงินสุจริตเงินตัวเองทำมาสัมมาอาชีพอ่ะ และเอาไปทำอ่ะ จริงอ่ะอันนี้ไม่ได้ดูถูกนะผมไม่ชอบดูถูกคน คนรู้จักวางแผนชีวิต ประตูห้องน้ำต้องมี ฝาบ้านต้องมีอายุ40 กว่าแล้วอ่ะ คุณว่าคุณเห็นด้วยไหมครับ ต้องมีพี่ อย่างน้อยก็ประตูห้องน้ำต้องมีครับ มันคือความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินครับ ยังไงก็ต้องหามาครับประตูอะ ประตูเตียงตู้โต๊ะเตาประตูทางเข้าเนี่ยสำคัญมากในทางฮวงจุ้ย มันจะมีทางเข้ามันจะมีทางออก ประตูเนี่ย มันคือเส้นทาง มันสำคัญ แต่ละเรื่องมีแต่เรื่องอัปมงคล แล้วบอกว่ามีบารมี ถูกไหม ประตูนี่ฝาบ้านนี่ถูกไหมพี่วัน มันไม่ใช่
I don't care. I don't care. I don't care.